ยัดนมเหรอ
ช้อนกับส้อมเนี่ยเอามาทำไม อยากรู้ว่าเอามาทำไม
Oh my god
วันนี้นะคะ ในช่วงกูรูกับหนูทดลอง พี่ก็จะชวนทุกคนเนี่ยมาลองทำ make up hack กัน เคยได้ยินคำว่า make up hack ไหมรู้จักไหม make up hack
เคยได้ยินค่ะ
ไม่เคยเลย
บอก บอกโง่
กิ๊กว่าแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างอุปกรณ์บนโต๊ะ
ไม้จิ้มฟันน่าจะมา
เอามาแค่ฟันหรือเปล่า
ช้อนกับส้อมเนี่ยเอามาทำไม อยากรู้ว่าเอามาทำไม
ช้อนเคยเห็นเอาไปแช่เย็นอะแล้วก็มานาบหน้าแต่ไม่รู้ช่วยอะไร
ตักอะไรดี
ลูกโป่งเอามาลงรองพื้น
เปล่ายัดนมเหรอ นมโตกิตา Oh my god I'm so sorry
กิ๊กเนี่ยเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยเพราะว่าเอามากดสิวเอามาทำไมอะเนี่ย
แค่ไป
งงอะไม่รู้อะ
หรือเอามาแปะแบบดึงหน้าเรียว
จะมาทำอย่างนี้ปะแบบหนูเคยเห็น
เริ่มที่ตัวแรกรองพื้น
เอาลูกโป่งรองพื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเป่าเลยค่ะ คือเป่าเล็ก
เออทำไมลูกโป่งมันแบบนี้
ๆรองพื้นโดยใช้ลูกโป่งเป็นตัวช่วย
ลงรองพื้นบนนี้
ลงรองพื้นบนหน้า โอ้คืออยู่คือได้
รู้สึกแปลกๆอ่ะปกติใช้มือ
ก็ได้นะเออรู้ละไม่ต้องไปซื้อฟองนมฟองน้ำแล้วลูกโป่งได้อยู่
มันไม่เกาะผิว
เฮ้ยมันก็ตบได้อยู่
ใช่ไหม
มันไม่สามารถที่จะทำให้รองพื้นลงไปที่รูขุมขนเราได้เลย
มันไปเกาะที่ลูกโป่งแทน
เออมันไปเกาะที่ลูกโป่งอะ
ตบเข้าไปถ้าแตกใส่หน้าก็ว่าไปอีกอย่างหมายถึงลูกโป่งนะแต่มันก็จะเป็นร่องๆอ่ะ
จริง
เห็นหมดรูขุมขนมีกี่รู
ไม่มีความจริงก็นิ้วมือนี่แหละ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จค่ะสำหรับรองพื้นใช้ได้แต่อย่าหาทำดีกว่าเนาะ
ไม่รอดค่ะเปลืองรองพื้นมากเลยแล้วรองพื้นมันติดตรงเนี้ยแต่มันไม่ติดหน้าเลยทาที่ไม่ได้ทาเพลงใหม่ของเซสโน
สรุปว่าไม่รอดนะคะ
ต่อมาก็จะมาเขียนคิ้วกัน
คือระบายตรง
ระบาย
นี่ระบายอย่างนี้นะคะ
ทาแค่ด้านเดียวของไม้จิ้มฟันก็พอ ก็คือตั้งแต่ หัวคิ้ว
ได้อยู่ แลดูมีโครงสร้าง
ไหนวะ
โอเคได้ละได้โครงบนละ
ได้โครงแล้วนี่
เห็นไหม
เห็นไหมอะ
เห็นห่างละ
สำหรับคนที่ไปต่างจังหวัดแล้วแบบพกแปรงแต่งหน้าไปไม่ครบหรือว่าลืมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันได้จริงๆ
อืม
นี่หนูว่าเขียนไปเลยง่ายกว่า
ใช่เป็นคนดึงขนคิ้วขนดก
ใช่ไหม
ไม่หรอก
สำหรับไม้จิ้มฟันถือว่า ไม่รอดค่ะร่วงทำไมเราไม่เขียนไปเลยอ่ะ
รอดค่ะให้รอดไปเลยเพราะว่ามันสร้างโครงคิ้วให้กับคิ้วของเราเลยเราที่เราไม่ต้องไปกะเอาเองว่ามันจะเป็นโครงแบบไหนก็ใช้มันแตะๆไปเลย
หม่องนะไม้จิ้มฟันก็ถือว่ารอด
รอด
ให้รอดแล้วกันรอดหวุดหวิด
รอดต่อมาใช้เทปใสแปะใต้ตากันเลอะ
ไม่เลอะใช่ไหม
ให้ไม่เลอะ ไม่น่าบอกเลยเดี๋ยวจะได้ดูตอนท้าย
ยอมตั้งใจดู
พี่อ้อมตั้งใจเป็นกำลังใจให้
มันก็ช่วยกันฝุ่นไม่ให้ลงไปเลยเนาะฝุ่นที่ร่วง
เป็นคนชอบสีส้มส่วนใหญ่ก็จะแต่งแบบโทนส้ม
เออมันดีอ่ะ
ได้อยู่
คัดเบ้า
จะมาคัดเบ้ากันนะคะ
มันกันไม่ร่วงปกติเนี่ยจะมีปัญหาเลยอะเพราะเวลาเราใช้สีบางงานที่มันไม่ได้แพงมากมันจะชอบจะร่วงลงมา
ก็ดีนะมันเหมือนมีกรอบมาช่วยตอนคัดเบ้าได้ง่ายขึ้น
หนูคัดเบ้าไม่เป็นอะไร มันเป็นก้อนอ่ะ
เฮ้ยแต่มันอยู่ที่ว่าเราติดสนิทแค่ไหนด้วยเนอะ
โอเคดึงฟรึบ
หรือเป็นมะม่วง
เทปใสของเราอุ้ย
ปิ้ง
เป็นริ้วรอยเลยค่ะ
มันเป็นหางขึ้นมาด้วย
สำหรับเทปใสนะก็คิดว่าโอเคนะรอดค่ะ
รอด
รอดค่ะ
รอดค่ะง่ายเย่
ต่อมาเราก็จะมาใช้กิ๊บดำกรีดอายไลเนอร์
นึกถึงภาพจำอย่างชัดเจน
มันจะง่ายขึ้นเพราะวันนี้เราจะมีกิ๊บเป็นตัวช่วย
คือเราจะต้องใช้อายไลเนอร์ทาไปที่กิบตรงที่เราจะทา
ชื่อ
ชื่ออ้าว
ได้ไหม
มันได้ไหม
อันบนก็คือเส้นบนอันล่างคือเส้นล่าง
ใช่อ๋อ
อ๋อ เลิศเลิศเลิศ
ก็คือแบบนี้
โอ๊ย ฉันไม่ชอบกินอะไรนะ
เธอเป็นสายการบินอะไรสักอย่าง
ใช่ มาแล้วหางเครื่องบินมาอีกแล้ว ใครที่กรีดได้อยู่แล้วอ่ะกรีดเองน่าจะดีกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ที่อยากได้ลักษณะแบบกรีดให้ตาเชิดอ่ะกรีดดำถือว่ารอดนะ
กิ๊บดำถือว่ารอดค่ะ
ถือว่า
อายไลเนอร์เราเสร็จแล้ว
เป็นไงกิฟถือว่า
รอ
ต่อไปนะคะปัดมาสคาร่าเพื่อความเด้งของขนตามาสคาร่าและก็มีตัวช่วย
คาร่า โดย บางหนังตาข้างบนขึ้นหนังตาข้างบน
บนตาบน
บางแบบนอน
มันยังไงอ่ะ
นี้ช้อนแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ช้อนใหญ่ไปเปล่า
อย่างนี้เหรอ
อย่าลืมหายใจ
เออไม่ได้หายใจเลยเนี่ยกั้น
มันโดนไหมอ่ะ
แต่มันก็เพิ่มความลำบากนะ
โอ้ยมันมีความยากตรงที่เราต้องมาจับช้อนเนี่ยวะ
เออกิฟงานตากิฟได้อ่ะ
นี่เป็นแพรเลยเป็นแพรเลย
โอเค
อะไรนะ
เป็นไงบ้างช้อนรอดหรือร่วง
ร่วงแล้วกัน เพราะไม่ถนัดเลยอ่ะที่เราปัดเองง่ายกว่า
ถือว่า
ผ่านค่ะรอด
ร่วงค่ะ เป็นภาระค่ะ
อะไร
เป็นพอละ
อย่าเรียกว่าช้อนอ่ะเรียกว่าภาระ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทาปากแบบสายฝอด้วยเทคนิคที่ง่ายมากเลยคือการเม้มปากแล้วก็ทา
เมมเข้าอย่างนี้หรอ
รอบปากเม้มเข้าไปแล้วก็ทา
เมมไม่อะไรอ่ะ
<laughs>
พี่ว่าเป็นอะไร
โอ้โห พอเลิกเม้มอ่ะได้เลยอ่ะเธอ
เออ
เห็นไหม
บวมไหมคะ
ปึ๊บ ได้อยู่
เฮ้ยแต่มันทำยากตรงที่มันเลอะเอ้ย
ต้องไปฝึกเม้มนะคะ
กูเกลียดฝอๆอะไรอย่างนี้
บักเชื่อทุกคนบักเชื่อ
เป็นไงบ้างการเม้มปากเพื่อทาลิปสติกง่ายขึ้นไหมรอดหรือ
ล่วงไปเลยล่วงไปเลยรีบๆล่วงไปเลย
ลูก
สำหรับหมอมองว่ามันยากตรงที่มันเม้มแล้วต้องให้แบบไม่เลอะอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่ารอดค่ะถือว่าดี
ดี
เยี่ยม
รอดหรือร่วง
ร่วงแล้วกัน
เพิ่มมิติให้กับใบหน้าโดยการไฮไลท์ดั้ง
คิดว่าทำยังไง ใช
ใช่
ถูกต้อง
่
จริงเหรอยังไงอะเท่าแล้วไงแล้วก็ไฮไลท์ไปเลยเหรอ
แล้วก็ระบาย
แล้วก็ไฮไลท์ระหว่างซี่โดยใช้ส้อมนะคะในการไฮไลท์ดั้งโดยที่เอาส้อมนะคะมาวางไว้ตรงนี้
ตัวช่วย
เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เออตรงนี้
อีกด้านหนึ่งความ
กูไม่เคยไฮไลท์ดั้งเลยนะตั้งแต่แต่งหน้ามา
<laughs> ด้วยอุปกรณ์ ชิ้นนี้ เพิ่ม
เบี้ยแล้วเบี้ยวแน่
โอ้โหยากอะโอ้โหบอกเลยว่า เอาสิ ดูสิ
เติม
นี่มันช่วยยังไงเนี่ย
คือแปลกนะ
ดั้งนี้ไม่ใช่หมอให้มานะซ่อมให้มา
ไม่ผ่านจากยากไป
อย่าหาทำค่ะทุกคน
อันนี้ก็คือ finish look ที่ได้จาก Make up hack นะคะ ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านนะดูกันเอง
เสร็จแล้ว finish look ของเราในการใช้อุปกรณ์ทั้งหลายในการแต่งหน้าที่ไม่ได้ใช้นิ้วมือเลยมีแต่อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยใช้มาก่อน
รวมๆแล้วรู้สึกว่าบางทีก็ลำบากค่ะบางทีก็ใช้ได้
รวมๆเหรอแต่งเองง่ายกว่าจริงๆ แต่งเองง่ายกว่าไม่รู้ว่าช่วยยังไงเทปใสอะรอดสุดอะแต่ว่าอย่างอื่นอะคิดว่าแต่งเองง่ายกว่า
ก็ขอฝากรายการกูรูกับหนูทดลองด้วยนะคะ
จะชวนทุกคนนะคะมาทดลองเครื่องสำอาง
อยากให้มารีวิวว่าทดลองเกี่ยวกับเครื่องสำอางทำอะไรเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะนี่ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย